How can I find another one like you? Holding on to things I've got you.
ความจริงที่ผมบอกมาตลอดเลย อันนี้มันเป็นเหมือน side project ไว้เล่นร้านทำเพลงขำๆ เอาลึกๆในใจไม่เคยมั่นใจว่าแบบจะมาแต่งเพลงมาร้องเพลงอะไรเงี้ย ก็คือเราแค่เป็นมือกีตาร์ที่ทำวงอยู่อีกวงนึง แล้วเราก็แค่แบบตาม intention ที่เราไปครับ คือเราอยากทำวงเพื่อเล่นร้าน เราอยากแค่สนอง need ตรงนั้นของเรา แล้วพอเราไม่ได้ทำตรงนั้นต่อแล้วปุ๊บ มันเหมือนแบบว่าเอาจริงมันก็แบบมันเหมือนมันก็ยังอยากทำเพลงกันอยู่อะไรเงี้ย ผมก็เลยถามแม็กถามหมอมแบบเฮ้ยทำเพลงกันไหมปิงทำเพลงกันไหมแบบอยากทำเพลงว่ะ แล้วพอที่สังเกตว่าที่คนเริ่มฟังอ่ะมันน่าจะช่วง EP แรกเราครับ คือเราก็ปล่อยเป็น EP ประมาณปลายปี 2018 ครับ EP แรกมีแค่ 4 เพลง แล้วก็หลังจากนั้นนะคนมันก็เริ่มฟังแล้ว แต่จุดที่ทำให้รู้สึกก็แบบตัวผมก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยมันน่าจะได้นะ คือแบบเอาจริงเราทำวงมาเราคาดหวังอยู่แล้วแหละว่าเราแบบเราอยากดังนะ เราก็อยากทัวร์อะไรแบบเนี้ย แต่มันปี 2019 เนี่ยแหละครับที่ปิงเข้ามาอยู่แล้ว แล้วเราทำเพลง Just Saying กันทำ How Can I กัน แล้วก็ขึ้นบั้มแรกกันมา แล้วมันก็เริ่มเห็นเป็นแบบว่าเห็นคนที่ติดตามมาด้วยตั้งแต่แรกตั้งแต่ยังเป็น demo กันอยู่เลยอะไรเงี้ยมันก็ขยับขยายไป ซึ่งแบบว่าถามว่าเราคาดหวังไหมเราก็คาดหวัง มันค่อนข้างเริ่มมาจากบั้มแรกครับว่าทำไปเสร็จปุ๊บมันก็เหมือนเราก็เรียนรู้ด้วยในการทำเพลง ทุกคนก็แบบเรียนรู้ด้วยว่าเราจะทำวงกันยังไงทำไปเพื่ออะไรอะไรเงี้ย แล้วเวลา feedback มันเริ่มดีขึ้นมีคนติดตามมีคนฟังเงี้ยเราก็แบบยิ่งแบบสะใจเข้าไปใหญ่ครับแบบมันเหมือนได้ทำอะไรที่อยากทำอยู่แล้ว แล้วก็ได้ทำมันแบบว่าได้ทำแล้วไม่มีคนชอบมันรู้สึกโชคดีตรงนั้นมันแบบเราสนุกมากขึ้นอะไรเงี้ยครับเราเลยแบบจริงจังมากขึ้นตั้งแต่ตอนนั้นเลย
จริงๆตั้งแต่ EP แรกมันจะเป็นมันค่อนข้างล็อกจากแบบที่เราเล่นกันมาด้วย มันมีเพลงล็อกเพลงหนึ่งที่โดดมามากเลยคือ Ain't Coming Home ใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วตอนนั้นเราก็นิยามตัวเองว่าเป็นแบบล็อกฟังอะไรก็ไม่รู้แบบเยอะมาก
ก็เหมือนที่บอกว่าแบบ R&B Soul Funk
Rock and roll
Rock and Roll Blues Psychedelic ไม่รู้อ่ะ
อยากจะเรียกอะไรก็เรียกอะ
ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะผมก็แบบ
เพราะมันหลายแนวมากเลย
เพราะแบบว่าผมก็แบบโอเคผมเป็นคนชอบฟังเพลงบลูส์มากแหละแนวแบบ blues soul funk อะไรเงี้ยผมชอบมากเลยปิงก็แบบไมเคิลแจ็คสันนะครับแบ็คพิงแม็กก็เป็นแบบร็อกอังกฤษหน่อยๆ psychedelic เยอะๆหม่อมก็ feel แบบฟังอะไรเราชินบัญชร
พวก Radiohead อะไรอย่างเงี้ยครับ
ล้อเล่น ล้อเล่นล้อเล่นนั่นแหละประมาณนั้นครับมันก็เลยแบบมันอาจจะไม่ตรงโจทย์ตรงแนวมากสำหรับคนที่แบบชอบแนวนี้แต่เราแบบเราก็ไม่ได้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเราไม่ได้เหมือนกับ Take it serious ขนาดนั้นว่ามันจะต้องถูกต้องตามตำรับอะไรแบบนั้น เพราะว่าเราก็อย่างแรกที่บอกเลยครับว่าเราแค่แบบเริ่มทำเพราะว่าเราอยากสนอง need ของตัวเองตรงนี้ว่าเราเล่นร้านนะ พอมันเริ่มแต่งเพลง เริ่มได้ปล่อยเริ่มมี pattern เริ่มรู้สึกว่าผมสามารถเอาจริงเอาจังกับมันได้เงี้ยผมยิ่งมันเลยผมเลยแบบเออเรามีความสุขกับสิ่งนี้มาก แล้วก็รู้สึกโชคดีมากด้วยที่มันแบบ ทำดนตรีออกมาแล้วมีคนติดตามมีคนให้ค่ามันอะไรเงี้ย ที่ทำเนื้ออังกฤษมันก็เหมือนต้องเล่าย้อนไปตั้งแต่ตอนทำวงเล่นร้านกันนะครับแต่ก่อน คือพวกเราไปทำวงเล่นร้านกันก็ใช้ชื่อ Happy Tree Friends นี่แหละเราก็เล่นเพลง cover เล่นเพลงบลูส์มีเล่นเพลงไทยบ้าง แล้วทีนี้มันมีร้านหนึ่งผมเคยไปเล่น วันไปออครับผมก็เล่นแต่เพลงอังกฤษ เจ้าของเขาก็ feel แบบว่า เอ้ยน้องพี่ชอบเลยเล่นแนวที่น้องเล่นเลย พี่ว่าแบบเท่ดีอะไรเงี้ยเราก็แบบอุ้ยดีใจได้เล่นแล้วร้านแรกออติดแล้วอะไรเงี้ยไปวันแรกปุ๊บเจอลูกค้าขอเพลงไทย เราก็แบบ พวกเราไม่ได้ซ้อมกันอะ แล้วผมก็ฝืนร้องไปแล้วตอนนั้นผมก็แบบไม่ได้ร้องเพลงดี ทุกวันนี้ก็ไม่ได้เก่งนะแต่แบบตอนนั้นน่าจะแย่กว่านี้เยอะ <laughs> แล้ว feel แบบว่าผมร้องเพลงไทยไปเสร็จปุ๊บมันคงเละอะวันนั้นก็คงเละน่าดูอะไรเงี้ยแล้วคืนนั้นเล่นเสร็จปุ๊บเขาไล่เราออกเลยวันแรกเลย ผมเลยแบบแม่งกูไม่ร้องแล้วเพลงไทยอะถ้าไหนๆจะทำเพราะอยากทำเอามันแล้วอย่างน้อยก็ขอแบบมันกับมันหน่อยแล้ววะอะไรเงี้ยก็เลยยาวมาเลยแล้วก็เหมือนแบบ แล้วตอนนั้นด้วยความว่าผมอะไม่ใช่นักร้องด้วย แล้วผมรู้สึกว่าภาษาไทยอะสระมันเยอะมากครับ ถ้าอย่างอังกฤษมันมีแค่ A E I O U อย่างเงี้ยครับ ไทยมันมี E E U U ยังไม่รวมเอกโทตีจัตวาอะไรทั้งหลายนะครับ คือแบบว่ามันทำให้ร้องเพลงยากสำหรับผม แล้วก็อย่างผมแบบ ทำเพลงเงี้ยตอนผมแต่งผมก็ชอบแบบเราชอบฟังเพลงอังกฤษอยู่แล้ว เราชอบฟังเพลงแบบอย่างนั้นอยู่แล้วอะ ด้วยแบบมันเป็นเรื่องของภาษาและเมโลดี้ด้วยครับว่าถ้าผมชอบเมโลดี้แบบนี้ ภาษาอังกฤษมันก็เหมาะกว่า บวกกับว่ามันเหมือนฝังใจมาแล้วว่าเคยไปร้องแบบร้องเพลงไทยแล้วโดนไล่ออกอะไรเงี้ยเราก็แบบไม่ค่อยมั่นใจกับการร้องเพลงไทยเท่าไหร่อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราทำภาษาอังกฤษเราสนุกกว่า แล้วเราก็อยากให้มันถึงคนเยอะกว่าด้วย ถ้าแบบ goal จริง ๆ เราแล้วใช่เราอยากให้มัน relate ทุกคนได้บนโลกไม่ว่าคุณจะอยู่ ที่ไหนก็ตามถ้าเกิดได้ฟังเพลงเราก็อย่างน้อยก็น่าจะรู้สึกว่ามันเป็นภาษากลางอะไรเงี้ยครับ ตอนนี้อยากแบบอยากไป World Tour ให้ได้ อยากเริ่มจากเอเชียก่อนก็ได้อะไรเงี้ย
เพราะว่าเริ่มแบบก็เห็นโอกาสอยู่นะว่าเราแบบน่าจะทำกันได้
ใช่
อืม
อันนี้ก็เหมือนแบบตั้ง quest ให้ตัวเองว่าแบบ อยากไปอยู่แล้วแน่แหละ คือแบบทุกวันนี้แบบจะไปเที่ยวญี่ปุ่นอย่างเงี้ย ผมยังแบบเหมือนกับแบบว่าตั้งข้อกังขาตัวเองในใจเลยถ้าแบบว่า ไม่เราจะไม่ซื้อตั๋วไปเที่ยวเราจะไม่ซื้อตั๋วไปเที่ยวเราจะให้ดนตรีพาเราไปเที่ยว
เราต้องได้เล่นด้วยแล้วได้ไปเที่ยวด้วย
เราต้องได้เล่นด้วยแล้วเราถึงไปอะไรเงี้ยแต่เราไม่อยากไปเพราะแบบเฮ้ยอยากไปญี่ปุ่นว่ะไปเก็บตังค์ไปเที่ยวกันอะไรเงี้ยแต่เราแบบอยากไปญี่ปุ่นว่ะแม่งแต่อยากให้ดนตรีมันพาเราไปด้วยมันเป็นอะไรที่แบบสะใจเรามากอะไรเงี้ยเราก็คงแบบสนุกกว่าเดิมอย่างตอนแรกก็แบบเหมือนจะได้ไปแล้วแต่ว่ามันติดโควิดกันก่อนอะไรเงี้ยอย่างไต้หวันเกาหลีปีนี้จะได้ไปก็ไม่ได้ไปเลยพวกเราก็เลยแบบ ไม่เป็นไรทำบั้มสองต่อเลยแล้วกันเพราะแบบ พอยแต่แรกเราก็ชอบทำเพลงอยู่แล้วแบบที่บอกไงเราก็แบบอยู่ว่างปุ๊บเราก็แบบ ไม่ได้เล่นดนตรีทำอะไรดีทำเพลงไงก็หนุกดีก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องแบบ เซ็งอะไรถามว่าเซ็งไหมไม่ได้ไปก็เซ็งอะ
ก็เซ็ง
ก็เซ็ง
เซ็งอะแต่ว่ามันก็
แต่มันก็โดนกันหมดทุกคนอ่ะไม่ใช่แค่พวกเราอยู่
ใช่ก็เลยแบบ
มีผลกระทบกันหมด
แล้วใช่
เราเลยคิดว่าแบบก็ดีเราได้ทำบั้ม2ต่อด้วยอะไรเงี้ยทำเพลงต่อไปทำเพลงให้ได้แบบดีที่สุดเท่าที่เรารู้สึกว่าเรามีความสามารถจะทำได้แล้วก็อยากไปเล่นดนตรีให้เยอะๆเลยครับ
Not what it seems to me.
ถ้าอยากให้ทุกคนมอง H3F เป็นอะไรเราก็อยากมองว่าเฮ้ยพวกเราเป็นเพื่อนกัน4คนที่ทำเพลงกันมาแล้วเราชอบในการทำเพลงมากๆแล้วรู้สึกโชคดีมากๆที่มีคนฟังเพลงของพวกเราแล้วก็เราทำกับเพื่อนเรามันทำออกมาแบบนี้แล้วระหว่างทำเราก็มีความสุขด้วยพอมันทำเสร็จเราก็ฟินด้วยและยิ่งแบบยิ่งเห็นว่ามีแบบคนที่ติดตามมาฟังเนี่ยเรายิ่งมีความสุขเลยมันยิ่งทำให้เราแบบรู้สึกแบบมีความสุขกับการได้ทำดนตรีไม่ใช่ว่าเราได้ทำดนตรีมีคนฟังเราเลยมีความสุขนะเรา happy กับมันอยู่แล้วแต่แบบการที่มีคนมา appreciate ด้วยมันคือแบบผลพลอยได้กำไรชีวิตของผมที่แบบว่า แม่งเป็นสิ่งที่แบบไม่รู้จะตีค่าเป็นอะไรใช่
Love ain't here to stay. Time is not a friend of yours. Hope you'll understand. Time is not a friend.